เช่นเดียวกับที่สุโขทัยนะครับพายุก็พัดถล่มหนักเช่นเดียวกันโดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหายจากเหตุการณ์วาตภัยในเขตอำเภอศรีสำโรงแล้วก็อำเภอกงไกรลาศซึ่งได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนทีเดียวครับ นายปิติแก้วสลับศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่สำรวจความเสียหายจากเหตุการณ์ฝนตกหนักพายุลมแรงที่พัดกระหน่ำเมื่อคืนวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาครับทำให้บ้านเรือนประชาชนแล้วก็เสาไฟหักโค่นในพื้นที่ทั้งห้าอำเภอได้แก่อำเภอกงไกรลาศอำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอสวรรคโลกแล้วก็อำเภอศรีสำโรงเบื้องต้นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุโขทัยสรุปภาพรวมความเสียหายทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า หลังมีเสาไฟฟ้าโค่นล้มในพื้นที่อำเภอกงไกรลาศเป็นจำนวนมากนะครับ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับบอกว่าจากการสำรวจความเสียหายในพื้นที่อำเภอศรีสำโรงแล้วก็อำเภอกงไกรลาศในวันนี้นะครับพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อน กว่าสามร้อยหลังคาเรือนครับเสาไฟตามไหล่ทางที่ ตำบลบ้านใหม่สุขเกษมอำเภอกงไกรลาศล้มกว่าสามสิบต้นทั้งนี้ทางจังหวัดเองก็ได้ให้ความช่วยเหลือเป็นถุงยังชีพแล้วก็เป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้นรายละ สองพัน บาทครับแล้วก็ได้มอบหมายให้กับท้องถิ่นแล้วก็อำเภอที่ได้รับผลกระทบนะครับสำรวจความเสียหายในภาพรวมเพื่อที่จะประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบปัญหาวาตภัย ภายในวันนี้นะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายต่อไปสุดท้ายครับท่านผู้ว่าได้ฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีครับเนื่องจากในช่วงนี้จังหวัดสุโขทัยมีอุณหภูมิความร้อนสูงที่สุดในประเทศไทยครับ